สวัสดีครับพบกับช่องเออีกแล้วนะครับเนื่องจากว่าน็อตล้อผมมันขาดนะขาดติดในเลยนะครับนะก็เลยต้องมาเอาออกครับนะเรามีวิธีการใส่และถอดยังไงนะครับนะตามผมไปเลยครับ นี่นะครับนะตัวน็อตมันจะเริ่มกิ่วครับเริ่มผอมเป็นหุ่นเป็น slender เลยนะนั่นหมายความว่ามันใกล้จะขาดแล้วนะครับนะเผลอๆดีไม่ดีก็อาจจะขาดได้นะ ขันๆแล้วขาดเลยอะไรประมาณนั้นหรือวิ่งวิ่งแล้วขาดก็อันนั้นก็ตัวใครตัวมันนะครับนะ เราก็มาดูนะครับตัวไหนที่ยังอ้วนๆสมบูรณ์อยู่ นะเทียบของใหม่นะครับ นี่เทียบกับของใหม่นะ นะของใหม่ก็จะ ตัวมันจะอ้วนเสมอกันนี่ครับ นะ อ้วนเสมอกันเลยนะครับนะไม่มีผอมกิ่วๆแบบนี้นะครับเนี่ยผอมกิ่วๆนี้แสดงว่าจะไปแล้วนะมีผอมกิ่วๆเหมือนกัน นะครับกิ่วๆหมดเลยนะครับมีตัวนี้ตัวเดียวที่ไม่กิ่ว นะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไล่เปลี่ยนนะครับวิธีเปลี่ยนก็ไม่มีอะไรมากครับถอดตัวนี้ออกมาถอดจานออกแล้วเดี๋ยวมันจะมีหน้าแปลนอยู่นะครับอ่า เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ใช้ไขควงกระแทกนะ นะครับเราถอดจานดิสออกนะครับ นะ นี่ครับตัวนี้มันก็กิ่วๆแล้วนะครับนะก็ตีออกซะเลยนะ นะครับ นะ คราวนี้ก็เปลี่ยนตัวใหม่ได้เลยครับแต่ทีนี้ตัวใหม่นะครับนะปัญหาก็คือว่า มันใส่ไม่ได้ ถ้าใส่แล้วมันจะเบียดเกลียวนะครับนะ นี่ครับนะมันเบียดเกลียวนะต้องตอกอัดเข้าไปนะครับกลัวเกลียวจะพังนะ ก็ผมก็ต้องไปลบตรงมุมนี้นิดนึง นะลบมุมออกนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเกลียวรูดหมดนะครับ นี่นะครับผมก็ไปบากมาลักษณะนี้นะครับนะเพื่อที่จะให้มัน แนบกับร่องนี้แล้วเข้าง่ายๆเลยเนี่ยนะครับเนี่ย คราวนี้ก็มาใส่กันนะครับ มันอาจจะคับไปนิดนึงนะครับเพราะว่าคุณขายก็บอกนะก็มันใหญ่กว่านิดนึง นะครับ ก็ต้อง ต่อกันเข้าอะครับ เพราะปกติจริงๆแล้วเขาออกแบบมาเหมือนจะให้ถอดตัวนี้ออกก่อนนะเราไปใส่ข้างนอกนะครับแต่โอ้ งานช้างเลยครับถอดตัวนี้นะฮะ ต้องถอดหมดทั้งเตาถอดทั้งเส้นเลยนะครับเหมือน งานประมาณอารมณ์ประมาณขี่ช้างจับตั๊กแตน <laughs> นะ ก็เลย ใช้วิธีนี้แหละครับ ก็ต้องมีอะไรประยุกต์กันนิดหน่อยนะ เดี๋ยวผมลองใส่ดูก่อนก็แล้วกัน ใส่จานที่ อ่า โอเค ลืมเล็งรูครับ จากนั้นก็ใส่ ตัวเบรก อุ้ยตายบาดนิ้ว นิดนึง ลงสิครับโอเคเข้าไปแล้วนะฮะ ได้เวลาใช้ตัวช่วยแล้ว เรียบร้อยแล้วก็มากวดอีกทีนึงนะครับ กันหลุด เช็คเรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วก็ใส่ล้อนะครับนะ เรามาลุ้นกันว่าใส่ล้อแล้ว มันจะโผล่ไหม น็อตจะล้นไหมนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่ามันติดกี่รอบนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกรอบครึ่ง เจ็ดรอบอะครับนะ ก็พอจะได้อยู่นะครับ โอเคเรียบร้อย ขันอัดอีกนิดนึง โอ้ไม่ได้ครับต้องต้องลงแม่แรงก่อนนะ เอาละคราวนี้ก็กรวดน็อต ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับหวังว่าเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับนะจากทางช่องเรานะครับขอบคุณมากครับอย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ